ก่อนจะพูดว่าหายได้เองเราก็คงต้องมาดูก่อนว่าริดสีดวงทวารเนี่ยเราแบ่งเป็น 2 ชนิด คือชนิดที่เป็นภายนอกกับภายในนะครับ สำหรับริดสีดวงภายนอกเนี่ยถ้าเป็นน้อยๆไม่ต้องทำอะไรครับพวกนี้ก็อยู่กับมันไปไม่ได้ก่อให้เกิดอาการอะไรถ้าเป็นมากๆนะครับก็จะก่อให้เกิดความรำคาญเกิดความเจ็บอะไรพวกนั้นนะครับก็พวกนี้อาจจะต้องจบลงด้วยการผ่าตัดนะครับทีนี้มาดูเรื่องริดสีดวงภายในนะครับซึ่งเป็นพบมากเนี่ยในคนไทย ริดสีดวงภายในเนี่ยเราก็แบ่งเป็น4ระยะนะครับถ้าเป็นระยะ1ระยะ2นะครับก็คือมีถ่ายเป็นเลือดมีติ่งยื่นบ้างนิดหน่อยพวกนี้อาจจะไม่ต้อง ทำการผ่าตัดการรักษาโดยการทานยาบ้างฉีดยาบ้างตรงแถวริดสีดวงนะครับหรือรัดยางนะครับก็สามารถอยู่กับมันได้ไม่ต้องผ่าตัดนะครับแต่ถ้าเป็นระยะที่3หรือระยะที่4นี่ก็คือว่าติ่งที่ยื่นออกมาขณะถ่ายหรือหลังถ่ายก็ตามเนี่ยมันไม่หดกลับเข้าไปเองพวกนี้ต้องใช้นิ้วดันเข้าไปหรือดันบางครั้งก็ไม่เข้าพวกระยะ3ระยะ4พวกนี้ต้องผ่าตัดครับ